มันเป็นทริปที่ เอาตรงๆเลยผมคือ ขาดแรงบันดาลใจในตัวเอง ผมไม่รู้ว่า เราจะไปอยู่จุดไหน เราจะทำอะไรที่มันชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง
หน่อยด้วย แล้วหมุนออกมา
สวัสดีครับ เราจะพาสู่โลก เอฟ พี วี กัน
คลิปนี้เริ่มต้นจากการชักชวนของพี่โอมโมโตโมเมนต์นะครับ เพิ่งมาทราบข่าวอีกทีตอนที่เราออกเดินทางแล้วว่าพี่บอลอีซี่โกจะมาแจมด้วยส่วนตัวผมเองอะผมไปทำธุระที่เมืองเลย แล้วตีรถเข้าพิษโลกแล้วก็มาที่กรุงเทพเพื่อที่จะรันทริปนี้ เอาเรื่อง เดินทางออกตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่งเพื่อที่จะเดินทางไปที่แม่สอดผ่านถนนสายเอเชียนี่แหละครับไปกับพี่โอม เดินทางด้วย จี พี เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ Twin มันเป็นทริปที่ เอาตรงๆเลยผมคือ ขาดแรงบันดาลใจในตัวเอง ผมไม่รู้ว่า เราจะไปอยู่จุดไหน เราจะทำอะไรที่มันชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง บางทีมันเป็นเรื่องที่แบบมันวนเวียนอยู่ในหัวมันสับสนแล้วมันก็ ยากที่จะอธิบายออกมา ทั้งหมด เดินทางไปพักระหว่างทางก็ขี่รถสบายๆ เพื่อให้ เราได้ คิดได้ไตร่ตรองกับความรู้สึกของตัวเองอย่าง อย่างเต็มที่ว่า เอ้ย คุณทำอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไร คุณต้องการอะไร เพื่อเดินทางไปที่ถนนหมายเลข สามสิบสาม บ้านโกนเกน ได้คุยได้พูดกับพี่โอม คุยทำความเข้าใจกันเรื่องแนวทางที่ผมจะทำต่อจากนี้ไปว่า เอ้ย เราควรทำแบบไหนวะ เรา เหมือนที่พี่สาวผมเคยบอกไว้ว่า อายุ ยี่สิบแปด แล้วนะมึง มึงจงโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นคำพูดสั้นๆแค่นั้นนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออไอ้เชี่ยกูควรโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่หว่า กูควรก้าวข้าม ความเป็นเด็กความไม่จริงจัง จนคำพูดนั้นนะจงโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เป็นคำพูดที่ ทำให้เกิดโปรเจกต์โอโตไบค์ขึ้นมาอีกแรงบันดาลใจหนึ่ง เราจะไม่ล้มเลิกเราจะไม่ยอมแพ้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว เรารู้สึกว่า เฮ้ย ด้วยความรักความชอบเราหลายๆคนมองกลายเป็นธุรกิจ แล้วก็ห้ามใครไม่ได้ครับ มันก็เลยเปลี่ยนผ่านไป เราถึงพักรถที่ปั๊ม พี ที เลยทางออกนครสวรรค์ไปทางกำแพงเพชรนะครับ ตรงนั้นก็จะมีร้านกาแฟร้านหนึ่งก็เป็น safe zone ของพี่โอม นั่งพักชาร์จแบตกินกาแฟ พูดคุยทำความเข้าใจความรู้สึก แล้วเราก็เดินทางต่อไปถึงปตท ปตทตีนเขาก่อนที่จะเข้าแม่สอดนะครับ ก็เพื่อไปรวมกับพี่อีกคนหนึ่งที่มารับเรา ระหว่างทางที่ขี่ขึ้นไปก็ไปเจอกับ top view จุดหนึ่งเป็นโค้งที่สวย และเป็นช่วงแสงเย็นพอดีที่มันแสงกำลังจะลับตา แล้วเราก็เข้าที่พักครับไปกินข้าวก็ระหว่างที่กินข้าวเราก็พูดคุยกับพี่เขานิดหน่อยว่าพี่มันมันสถานการณ์นะตอนนี้ตรงโค้งหมายเลขสามสิบสามอะเป็นไงบ้าง เราก็ได้คำตอบมาค่อนข้างที่จะตกใจนิดหน่อย แต่มันก็เป็นความจริง ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังมีการทำสงครามกันอยู่ แล้วก็มีการอพยพของผู้คนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับโซนที่เรากำลังจะไป เราก็ยังคงสามารถไปได้ท่องเที่ยวได้ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งสำหรับตัวเรานะครับ โอเควันนั้นเราก็นอนหลับพักผ่อนเพื่อที่จะชาร์จร่างกายชาร์จแรงแล้วก็ดูว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราจะยังไงกันต่อ จนหลับไป มาพบว่าตอนเช้าเรามีเพื่อนร่วมทริปเพิ่มอีกคนหนึ่งคือพี่บอลอีซี่โกนะ ออกกันแต่เช้าครับเพื่อที่จะไปที่นู่น แต่จริงๆแล้ววันนั้นคือวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ามาก <laughs> แต่การเดินทางในในเฟสแรกมาก็ทำให้เราตื่นสายพอสมควรที่ตั้งใจว่าจะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่งกลายเป็นว่าเราออกกันอยู่ที่ประมาณเกือบเก้าโมงได้ไหมเก้าโมงเกือบสิบโมงเราไปสายครับแสงทุกอย่างเริ่มแข็งละแต่เราไม่ได้ผิดหวังนะโมเมนต์แรกที่เราเห็นพื้นที่ตรงนั้นน่ะเรารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นพื้นที่แวบแรกในมุมมองของผมเนี่ยมันไม่ได้มีถนนแบบนี้ในประเทศไทยเยอะไม่มีเลยดีกว่าเข้าไปปุ๊บมันเป็นความรู้สึกที่น้องเป็นถนนที่น่ารักมากน้องเป็นถนนที่จิ้มลิ้มถ้าเปรียบกับผู้หญิงสักคนหนึ่งคงเป็นคนที่ปากนิดจมูกหน่อยโดยที่ไม่ต้องแต่งเติมอะไรของมันออกมา มองไปข้างๆกายรอบตัวเราเราจะเห็นว่า มัน มันดูจุ๋มจิ๋มมันดูน่ารักมันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายที่เราสามารถเข้าถึงในพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างง่ายดายด้วยความเรียบง่ายของพื้นที่มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า รีแลกซ์ เราไม่ต้องพยายามเราไม่ต้องที่จะ เฮ้ยมันทางมันลุยมากมันอะไรมันไม่ใช่มันเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงง่าย เราไปถึงเราก็ไปเจอกับบ้านชาวบ้านหลังนึงครับก็เป็นบ้านของคนพื้นที่คนชนเผ่าเหรอประมาณนี้เราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศเก็บ footage เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แปลกนะพื้นที่ตรงนั้นนะโค้งหมายเลขสามสิบสามอ่ะมันต้องขี่ขึ้นไปข้างบนที่มันจะเห็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งประเทศพม่าแล้วเราจะพบกับว่าเรามองลงมาที่บ้านหลังเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเป็นโค้งที่โคตรน่ารักโคตร SEXY มันดูแบบเหมือนเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายคนที่ที่มันคนหุ่นดีอ่ะคนที่แบบน่ารักยิ่งเอาจริงผมวันนั้นก็เก็บภาพกันพอสมควรครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มว่ะมันยังได้อีกอ่ะเราก็เลยกลับไปสอดก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็เกือบเที่ยงแล้วอากาศร้อนเราก็เลยกลับมากลับมากินข้าวในแถบในตัวเมืองแม่สอดก่อนนะครับแล้วก็เรียบร้อยกลับมาแล้วเราก็เลยคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยพี่ผมอยากไปอีกว่าตอนเช้าแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่พลาดเวลาในการเดินทางแล้วนะเราจะต้องเฮ้ยแบบนี้นะต้องเช้าเลยเจ็ดโมงใช่ครับเราก็เลยปึ้งออกไปแต่เช้าเจ็ดโมงสิ่งที่พบจริงๆณตอนนั้นคืออากาศแม่งโอ้โห ฟินมากอากาศดีมากมันทำให้เราเนื่องด้วยความร้อนอากาศเย็นความร้อนในร่างกายมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นกับการขี่รถในตอนเช้าครั้งนั้นมากเลยเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความช้าลงและชัดเจนมากขึ้นมันดีมากเราไม่ได้จอดที่บ้านหลังเดิมแล้วนะครับแต่เราขึ้นไปจอดที่ท็อปวิวที่เราเห็นโค้งหมายเลขสามสิบสามนะมันยังเป็นคำยืนยันสำหรับผมได้ดีเสมอว่ามันเป็นโค้งที่ SEXY มากและก็ไม่มีโค้งไหนในประเทศไทยจากการถ่ายภาพของผมไม่ว่าการเดินทางหลายๆที่จากการเคลียร์ภูมิทัศน์มันเหมือนมันเหมือนวิวของเทเลทับบี้อ่ะยิ่งถ้าเป็นช่วงที่แบบว่ามันมีหญ้าขึ้นปกเขามันก็จะสวยมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะอยากให้เพื่อนๆไปสัมผัสด้วยตัวเองในช่วงเช้าเพื่อความฟินเออมันเป็นทางผ่านนะเพื่อนสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะไปแล้วมันก็เข้าถึงไม่ได้ยากด้วยเอาจริงทริปนี้จากที่ผมรู้สึกว่าผมหมด passion ในการในการใช้ชีวิตในการเดินทางในการทำงานมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เจอมันนี่หว่าเรายังไม่ได้เห็นมันกับตานี่หว่า แล้วทำไมเราเลือกที่จะปิดกั้นหรือเราอาจจะมองไม่ออกว่าเราต้องการอะไรจากความรู้สึกของเราเองเราต้องการอะไรเพื่ออะไรใจจริงๆผมมันยังคงรักการถ่ายรูปอยู่ ยังคงชอบอยู่ เพราะตั้งแต่เริ่มที่ผมเรียนมา ผมชอบการถ่ายรูป ผมไม่ได้เรียนสายนี้มา ผมว่ามันเราสามารถเป็นคนที่เก็บบันทึกความทรงจำแล้วก็เล่าเรื่องราวได้ แล้วหลังจากจบทริปนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็ไปต่อได้นี่หว่า กูสามารถไปต่อได้ สามารถนำเสนอเรื่องราวในมุมมองที่มันไม่ใช่ภาพนิ่งนะแต่มันกลับกลายมาเป็นว่าภาพวิดีโอเราจะต้องการสื่อยังไง ให้คนดูเข้าใจว่าเราต้องการที่จะพูดอะไรออกไป มันเป็นการจุดไฟจุดแรงบันดาลใจ ผมก็ได้คุยกับพี่บอลนะว่าพี่บอลเฮ้ยอาร์มคอนเทนต์มันเยอะแยะนะ แล้วก็ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีใครทำอะไรขนาดนั้น มันค่อนข้างที่จะเป็นคอนเทนต์เฉพาะ เฮ้ยอาร์มชอบถ่ายรูปเหรอ ถ้าอาร์มชอบถ่ายรูปอาร์มก็ถ่ายรูปสิ คนดูได้อะไร เรานำเสนออะไร คอนเทนต์ที่เราเป็นฝ่ายให้ มันเป็นอะไรที่มันดีเสมอ เป็นคำพูดสั้นๆอ่ะที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ กูไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งทั้งวันเพื่อที่จะถ่ายรูปให้กับคนทุกคนในประเทศในอุดมการณ์ณตอนนั้นเมื่อ สามสี่ ปีของผมที่ผ่านมา ไม่จำเป็นนี่หว่า ด้วยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป มีคนทำตามมากขึ้น มีคนพัฒนางานออกมามากขึ้น มันมีคนทำตามอุดมการณ์เราอยู่แล้วแต่มันอาจจะเป็นมุมของธุรกิจ แต่เราไม่ได้มองว่าธุรกิจเราก็เลยเฟดตัวออกมา มันก็ไม่ผิด เราจะนำเสนอในรูปแบบของเราในรูปแบบใหม่ เพื่อจะให้คนเห็นและเข้าใจของตัวเรามากขึ้น ความรู้ความเข้าใจ ผมว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ผมจะนำเสนอใน step ต่อๆไป สถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่ผมเดินทางไป ผมว่าผมคงได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่ารถตู้คันเก่าของผม ผมคงจะเล่าเรื่องราวในมุมมองผมให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเช่นเดิม ขอบคุณทริปนี้ ขอบคุณสำหรับพี่บอลอีซิโก ขอบคุณสำหรับพี่โอโมโตโมเมนต์นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ GPX Thailand ที่ให้ สองห้าศูนย์ Twin ในการเดินทางครั้งนี้ หลายคนมองแบรนด์ไทยแบรนด์แบบรถจีนนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก่อน จี พี เอ็กซ์ ก็ส่งไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เออ สิบ ประเทศที่ส่งออก เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราปรับทัศนคติตัวเองแล้วก็หยุดดูถูกสิ่งที่คนไทยกำลังทำและพัฒนาให้กำลังใจกันดีกว่าไหม ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเพื่อนๆจะชอบกันกับถนนที่SEXYที่สุดสำหรับผม โค้งหมายเลข สามสิบสาม แม่สอด แม่โกนเกนนะครับ ผมรู้สึก happy มากจริงๆกับการเดินทางครั้งนี้ เอาจริงผมไม่ได้ happy ณตอนที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นะ ผม happy จากการที่ผมได้มาพูดคุยนะตอนนี้ ผมได้นึกย้อนกลับไปว่าเออความจริงแล้วเราต้องการอะไรแค่นั้นเอง เมื่อเราเก็บ footage เก็บประสบการณ์ที่เราเดินทางมาเรียบร้อยแล้วเรามานั่งคิดว่าเฮ้ยเราเจออะไรวะ มันดีต่อตัวเราไง มันดีต่อใครบ้าง มันทำให้เรารู้สึกมี passion ขึ้นมา มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตขึ้นมา หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะมีความสุขกับการรับชม แล้วก็ได้แนวทางในการใช้ชีวิตหรือ แนวทางบางอย่างจากตัวผมไปบ้างไปปรับใช้ในตัวของตัวเองพูดสั้นๆง่ายๆคือเมื่อเราหมดเป้าหมายอะไรสักอย่างนึงหมดโดยสิ้นเชิงเราก็แค่หาเป้าหมายใหม่ที่มันยังเป็นความสุขลึกๆของตัวเราแล้วก็ลุยแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าความสุขอ่ะมันอยู่ที่เรามองเลยเว้ยแล้วผมก็ตั้งแต่ถ่ายภาพที่เขาค้อมาผมแบบฟีดตัวเองมาตลอดแทบไม่ได้ขี่รถเลยแล้วกลายว่าทริปนี้ผมขี่ GPX สองห้าศูนย์ Twin ไปมันปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเหมือนเราแม่งย้อนกลับไปเป็นบังโตไออาร์มแต่ที่เพื่อนๆเรียกมันมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมจากการเดินทางแล้วมันก็เติมพลังให้กับตัวผมเองที่จะเอ้ยทำต่อว่าเราจะทำอะไรยังไงคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้อย่าลืมว่าเราจะต้องตั้งอย่าลืมว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตของเรานะอย่างน้อยไม่ต้องลงทุนอะไรมากดูที่ว่าเรามีความสุขกับการที่เราทำอะไรเราชอบขี่รถเราก็ไปขี่รถเราชอบร้องเพลงเราก็ไปร้องเพลงเราชอบฟังเพลงก็ฟังเพลงความสุขอยู่รอบตัวเราบางครั้งแค่เราได้นั่งอยู่เฉยๆกับคนที่เรารักพ่อแม่ลูกแฟนเพื่อนเท่านี้เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วว่าอย่าลืมออกไปใช้ชีวิตกันนะฮะและผมก็จะใช้ชีวิตของผมอย่างเต็มที่ด้วยหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะคงคงจะเข้าใจไปพูดแม่งยากมากมีฟู้ดพอที่จะตัดหรือเปล่าไม่รู้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่อง RuksapongTV นะฮะบายสวัสดีครับ
ขับรถไปเลย